อำเพชร ตอนนี้เราจะไปไหนกันนะ
เราจะไปไต้จิ้งหรีดกัน
เดี๋ยวโทรศัพท์มาจากไหน
ตอนนี้ถึงสถานที่ ไต้จิ้งหรีดแล้วนะครับ ไหนอำเพชรมีอุปกรณ์อะไรบ้างโชว์สิ มีไฟ
ไป
ขวดน้ำขวดใส่จิ้งหรีดอยู่ไหน
อยู่กับพ่อ
โอเค
จัดการเลยเพชร
นี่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 
ไหนมันอยู่ไหน
เห็นไหมเห็นไหม
จัดการเลยเนี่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 ย เนี่ยอยู่บนอยู่กลางไฟอะหมูเนี่ย
ไหนอะ ไม่
กันเลย
เอาไปเลยเสร็จแล้ว เอาไม่กลัวมัน
โอ้ไม่ต้องกลัวหรอกจับเอาเลยเร็วจับเอาเลยเร็ว
พ่อเอาอันนี้ออกมา
โอ้ยมันไปแล้วนั่นไม่เป็นไรจับให้ได้ก่อนจับให้ได้ก่อนค่อยว่ากันนี่นี่
นี่นี่นี่
แล้วมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
นี่นี่
นี่นี่
มันอยู่นั่น
เอออยู่จับเลย
นั่นนั่นไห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 น
จับเร็ว
มันอยู่ไหน
นี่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 
นี่อยู่กลางใช่ไหมขยับแล้วนั่น
นี่อยู่กลางไฟอะหมูเนี่ย
โอ้
เห็นไหม
จับเร็วๆมันจะไปหนี
ได้ยังนี่นี่มันมาทางนี้แล้ว เอาเพชรนี่มันมาทางนี้แล้วเนี่ย เนี่ยเนี่ย เอาเพชรถือไฟไว้หมูจะจับให้ดู นี่
ไหนมันอยู่ไหน
ยุบ หายไปไหนแล้ว
มันหนีมันหนีมันหนี
หายไปแล้วเอาใหม่เอาใหม่เอาตัวใหม่เอาตัวใหม่ จับเลย
นี่มันอยู่นี่
จับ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  สองมือเลยสองมือเลย เฮ้ยมันมาหากันแล้วสองตัวสองตัว
พ่อสองตัว
ไหนไหนไหน
เร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
ตัวหนึ่งอยู่นี่
ไปแล้ว
นี่นี่นี่จับจับจับ
นี่มันจะมาเข้ามันจะมาเข้ารูแล้ว
เข้าไปแล้ว
เข้ารูทั้งสองตัวเลย
ออมเพชรก็ ออมเพชรก็มาทักเฉยๆไม่จับเนาะ
แล้วกลัวมันจะกระจี
จับ ไม่จับมันจะกระจีหรอกอะจับเอาจับเอา
ได้ยังได้ยัง
จับดีๆ
อ้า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 
เดี๋ยวอย่าเพิ่งใจเย็นอย่าเพิ่งใจเย็นทำสติทำสติตั้งสมาธิดีๆ
อ้า มันกระโดดเลย
นี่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  เจอแล้วเจอแล้วตัวใหญ่เลยตัวใหญ่เลย เนี่ยตรงไฟตรงกลางไฟอะหมูเนี่ย เออนั่นแหละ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 
ประกบประกบมือประกบมือ
ปึ๊บ ไปไหนแล้ว
นู่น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 
นี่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 
หยิบไฟมาก่อนหยิบไฟมา
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
นี่อยู่นี่นี่
นี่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  ประกบมือ
ตรง ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น มันมีตัวเล็กๆ
นี่จัดการ ปึ๊บปึ๊บวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
โอ้ยร้องทำไมเนี่ย
เอามือประกบมัน เอามือตีประกบไป มันมาทางนี้แล้ว
มันอยู่ไหน
นี่อยู่ตรงกลางไฟเนี่ย
พ่อถือให้ เร็วจัดการ
ประกบปุ๊บ
คุบสิคุบคุบ นี่ ทำอย่างนี้
เอามาไปใส่ก่อน
อ่าจับจับ
จับตรงไหนล่ะ
จับตรงไหนก็ได้จับตรงไหนก็ได้มันไม่กัดหรอก อ่ะใส่ตรงนี้ โอ
โอ้
้
โดนมือไหม
ได้ไหม
เรียบร้อย
นี่เห็นไหมมืออาชีพ
อืม
จะวางทำไม
วางสิ
เห็นไหม ปึ๊บได้ไหม ไม่ได้เหรอ นี่นี่มาทางนี้แล้ว นี่
ได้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 
โอ้ปล่อยทำไม ไม่ต้องปล่อยไปไหนแล้ว ฮะปล่อยมัน พอแล้วพอแล้วหาตัวใหม่หาตัวใหม่
ผมเพชรต้อง ผมเพชรต้องมีความกล้ามากกว่านี้
หึ ผมเห็นตัวกระโดดมาทางนี้ไหม
ทำไมเมื่อกี้ไปก้าวไปสั่นสั่น
เราไม่สามารถ หลีกหนีความกลัวได้ แต่เราสามารถข้ามมันไปได้โอเคไหม
ถ้า ผมเพชรต้อง ใจต้องเด็ดเดี่ยวกว่านี้จับคือจับเลย โอเคไหม นี่นี่นี่แก้มือแก้มือนี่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  มาทางนี้แล้วนี่นี่ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เห็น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 
โอ้โหฝั่งนี้เยอะเลย
เข้ารูไปแล้ว
โอเคถ้าอันไหนอันไหนที่มัน หายเข้าไปแล้วนี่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 
นี่นี่
นี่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  จัดการ ประกบเลย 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 เออแบบนั้นแหละแต่ว่าจับให้โดนจับให้โดน เออแบบนั้นแหละ โอเคไม่ไม่ทันใช่ไหม ไม่ทันไม่เป็นไรปล่อยมัน
เมื่อกี้หมูเกือบเกือบเหยียบมันนะ
มา พอแล้วพอแล้ว
เออ
ได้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 พอไปได้ได้ได้
ไหน เก่งมาก
<laughs> ได้ไหม
ได้
โอเค
ไฟพ่อเลย
เออ
อยู่ตรงกลางไฟพ่อโอ้น้ำที นี่นี่ตรงกลางไฟพ่อ เร็วเร็วเร็ว ฮะ ฮะ
มันเข้ารูตรงนี้ไปแล้ว มันเป็นรูแล้วก็มีไม้ใหญ่ๆกัน เออล้ม เราไปดูฝั่งนั้นไหม